เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ FiawKunG กันด้วยนะครับไอฮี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 ไอฮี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 ทุกคนเห็นใครที่อยู่ด้านหลังพี่อาเปล่าเห็นไหมเห็นไหมพี่ไม่อยากบอกเลยบ้างพวกเขาจะมาลุมกระทืบพี่รู้ไหมอะพวกพี่อะไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายไปอะ ไม่ใช่ไม่ใช่ทุยทุยทุยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มาลุมกระทืบก็คือวันนี้พี่เฟี้ยวพาน้องๆพี่จำนวนสิบคนมีทั้งพี่โมพี่วิวพี่บิ๊กแล้วก็พี่คิวนะครับพามาเล่น map หาปุ่มที่โคตรใหญ่แล้วก็โคตรยากเป็น map ยากที่โคตรใหญ่และเป็น map ใหญ่ที่โคตรยากตามนั้นเลยละกันทุกคนเราจะไปเล่นด้วยกันเลยแบบหาปุ่มเย้ ไปกันเลย
โอ้ย
ไป ก็คือตอนนี้ทุกคนเราไปตั้งหาปุ่มกันฮัลโหลบิ๊กเรามาเริ่มเกมบิ๊กคิดว่าเอ็งคิดว่าปุ่มมันอยู่ตรงไหนวะเอ็งรู้ไหม
ผมไม่รู้อยู่ไงแค่ผมรอ
ฮะเกี่ยวอะไรกันหรอโอเคเอาเป็นว่าเธอคือเขาคิดเขาคิดว่าปุ่มอ่ะมันอาจจะอยู่ที่ลึกๆล้ำๆเว้ย
ไม่เจอเจอทางที่ถูกเราต้องนั่งนิ่ง
ๆฮะ
เราต้องนั่งนิ่งๆให้คนอื่นหานะเธอ
อู้งานอู้งาน
โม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 ต้องบอกวิวนะอย่ามาอู้
ไอพี่วิวอย่ามาอู้เดี๋ยวซื้อขนมให้นะ
ใช่เราต้องหาปุ่มกันเฮ้ยคิวนี่ skin ใหม่เหรอ
อะไรนะ
นี่ skin ใหม่ใช่ไหม
ใช่แล้วครับผมนี่คือ skin ใหม่ผมเองครับพี่มีมีหมวกมาริโอด้วย
โคตรจ้าบแล้ว
ใช่ไหม
ไอ้บิ๊กนี่คือ skin ใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับแต่ผมมีมุกเงินอยากเล่นมานานแล้ว
มุกอะไร
คือผมตกหลุมรักคนคนหนึ่งมานาน
อุ้ย
เฮ้ยผมจะบอกอย่างหนึ่งว่า
ว่า
มิสเตอร์ค่าใหญ่
เอาว่าเอาเป็นว่าเรามาหาปุ่มกันดีกว่าทุกคนโอเค
พี่เฟี้ยว
อะไร
เราเดินตรงไปข้างหน้าดู
ทำไม
รู้สึกแปลกๆทำไมทำไมตัวนี้เหมือน
ไอ้ล่วงล่วงล่วงเฮ้ยเจอกล่องเฮ้ยเจอปุ่มแล้วเจอปุ่มแล้วเจอปุ่มแล้วคิว
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ มันลงได้โอเคเจอปุ่มแล้วทุกคนเราเจอพี่เจอปุ่มแล้วพี่เจอปุ่มแล้วตามมาตามมา
ขึ้นมายังไงอะ
ประตูอยู่ไหนอะ
ประตูประตูอยู่ไหนวะประตูอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ตามมาขึ้นมา โอเค
เอาเรื่องเกิน
แต่
ไหมพี่ถ้าเราแบบสามัคคีอะไรกันพวกเนี้ย
เปิดยังไงวะ
เราจะผ่านมันไปได้ไหมพี่
โอเคไปไปไป
นี่คือพัง
โอเคด่าดีทุกคนหาปุ่มเลย ปุ่มมันอยู่ไหนวะรู้สึกหนาว
ผมมาอยู่ในดินแดนที่ไม่รู้
หนาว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 ฮัลโหลเลิฟเอ็งหนาวไหมอะ
หนาวมาก
เฮ้ยผมเจอคนลงไปข้างล่าง
ใช่เหรอใคร
หนาวไม่ทันแล้วล่ะ
เฮ้ย
เขาลงไปได้ยังไงกันนะ
เอ๊ะ
ฮะ
ข้างข้างบนสุดจะมีเอลซ่าไหมอ่ะ
ไหนอะ
เขาลงไปได้ยังไงกันนะ
ลงมาได้ไงวะ กูต้องมีหลุมแน่ๆเลย
เลย
อ๋อนี่ไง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 
ไปคนเดียวอีก
หลุมนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
มีกล่องเปล่า
ดูก่อนดูก่อนมีหิมะด้วย
เฮ้ย
โอ้ใช่ ลงลงกันมาเต็มเลยเฮ้ย
ตาย
ลงแล้วออกไงอ่ะ
อ้าว
ปะอาเช่สิ
แบบวับแบบวับวับเฮ้ยโบล่วงไปแล้วไม่
พี่เฟียวพี่
อะไรไม้
ถ้าเราไปทุบปุ่มตรงนั้นแล้วมาติดตรงนี้ไม่ดีกว่าเหรอพี่
เออว่ะไปทุบเลย
ทำคิดโคตรดีทำเลย
แต่มันทุบไม่ได้มันทุบไม่ได้ไง
ไป
โอ้ถ้าทุบถ้าทุบปุ่มได้แล้วคงทุบทั้งแมปได้แล้วว่าทุบออกเลยอ่ะอืม
ทุบได้ไหมเราก็ขังเขาไว้งั้นไง
ใช่
เฮ้ยปอยหนาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่คือพวกเองขังใช่ไหม
ใช่แล้วขังไว้เฮ้เฮ้ เนี่ยคือค่าที่เรานี้ฮะคือตอนนี้ เรามีเรามีกันอยู่ประมาณสิบคน
อ่า
ถ้าเราแบ่งเป็นผู้หญิงผู้ชายจะเป็นสี่หกใช่ไหม
ฮะ
จะเป็น
ผู้หญิงมีสี่คนอะ
ฮะ
ไอ้ผู้หญิงมีกี่คนอ่ะ
ผู้หญิงมีสอง
ผู้หญิงมีสาม
เอาผู้หญิงมีสาม
สามสามสาม
เป็นผู้ชาย
คนไหนผู้ชาย
นี่คนนี้ผู้ชาย
ฮะ
อยากเป็นเด็กชายโมอีกรอบเหรอ
อ้าวโอเคเป็นเด็กผู้หญิงก็ได้
มีผู้หญิงสามใช่พี่คืออย่างเงี้ย เรามีกันสิบคนอ่ะเราต้องแบ่งกันห้าห้าแล้วก็นับแต้ม
ก็แค่ก็แค่หาปุ่มทำไมทำไมจะคิดอะไรเยอะแยะ
ไม่หาปุ่มแต่ต้องแข่งกันไง
โอเคก็คือแข่งทั้งหญิงทั้งชายใช่ไหม
ไม่แข่งถ้าว่างั้นจะไม่ยุติธรรมเดี๋ยวให้พี่เฟียวอยู่ฝั่งผู้หญิง
โอเคได้ที่อยู่ฝั่งผู้หญิง
เดี๋ยวจะหายคนนึงอยู่ฝั่งผู้หญิง
เฮ้ยพี่พี่ผมมีข้อเสนอ
ว่า
พี่คิวเป็นเกย์รับให้พี่คิวไปอยู่ฝั่งผู้หญิง
อ่ะไปเลย
โอ้โหเกิน
โอเค
คิดได้ไงอ่ะ
โอเคโอเค
พี่
ผู้หญิงผู้ขาด้วยนะ
โอเคนี่คือเราก็คือเราจะฝั่งผู้หญิงใช่ไหมมีคิวมีพี่โมและพี่วิวใช่ไหม
ใช่
เอ็งอยู่ฝั่งผู้ชาย
ขาใหญ่ด้วยพี่
โอเคฮะ
คือถ้าใครหายเยอะสุดก็คือผู้ชนะ
โอเคงั้นพี่ได้หนึ่งแล้วนะแต่ด่านแรกพี่ได้หนึ่งแล้ว
อ้าวเฮ้ย
โอเคโอเค
รีบหาเลยฝั่งเด็กหลังห้อง
อ้าวงั้นผมก็เจอแล้วเด็กเออ
ไหน ไหน
ฮะ
อยู่ไหน
อยู่ไหน
ไหน
แล้วเองไม่บอก
ไม่พี่มาคนเนี้ย
รีบนะ
เฮ้ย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 
อยู่ไหน
ไหน
เอาแล้วมันไปวานี่หว่า
ไหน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 
ไปเปิดไปเปิด
แต้มเอาแต้มไปเปิดไปเปิด
เฮ้ยเฮ้ยผมผมผมอยู่ทีมใครอ่ะ
เอาทีมเด็กหลังห้องไง
ใช่ทีมเด็กหลังห้องไง
โอเคโอเควางสีเหลืองนะสีเหลืองสีเหลือง
แก้มแล้วไป
โอเค
เลย
เออเออเออ
โอเค โอ้ด่านนี้พีระมิดฮะ
หนาว
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนาวเสร็จมาเจอร้อนอะไรวะเนี่ย
ปรับสภาพไม่ทันโอเค
ใช่
หนาวเหลือเกิน
ทุกคนแยกย้ายไปหา
หนาวเหลือเกิน
เราจะมาแยกย้ายมาหา
ผู้หญิงต้องชนะแล้วแหละอืม
ใช่ทีมผู้หญิงต้องชนะ
เอางี้ ถ้าผู้หญิงชนะพวกเราอ่ะจะต้องแข่งเป็นหญิงเว้ยคน
เออได้
ไม่ไม่ไม่พี่บิ๊กพี่บิ๊กพูดพี่บิ๊ก
แล้ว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 ถ้าถ้าฝั่งหญิงชนะ
ถ้าฝั่งหญิงไม่ใช่พี่ฟังผมถ้าฝั่งหญิงชนะคือฝั่งเด็กหลังห้องเนี่ยจะต้องแต่งเป็นหญิงต้องเป็นหญิงแต่ว่าถ้าฝั่งฝั่งเราชนะเอาไงดีวะพวกเรา
ให้ผู้หญิงแต่งตัวเป็นผู้ชาย
ขอหน้าขาวไปที
ดูอะไรอ่ะ
โอเคแฟร์แฟร์โอเคแฟร์
พี่หน้าขาว
โอเค
เจรู้แต่ไม่เจอปุ่มทำไงดี
พี่บิ๊กมานี่หน่อยพี่
ฮะ
โอ้
พี่บิ๊ก
ฮะ
ตรงนั้นอันไปมาแล้ว
ลบหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลอกลอกกันบ้านลอกกันบ้าน
อะไรนะ
ไล่ผู้หญิง
ฆาตกรรมหมู่
แล้วก็ว่าสมเพศโอ้
เกิน
อยู่ทีมเดียวกันปะเนี่ย
เจอเจอ
ในพี่จะมีเหรอ
อยู่ไหน
อ่ะ
ตรงไหนอ่ะ
อยู่อยู่นี่นี่นี่อยู่ห้องนี้
ไหนไหน
ทุกทุกคนลองลองลองมองไปข้างล่างนะแล้วแล้วกดดูแถวเนี้ยแถวตรงกลางอ่ะ
อ๋อ
โอ้มันซ่อนในใต้ลาวาเหรอ
โอ้เอ้ยเราเราได้แต้มเว้ยเราได้แต้มเว้ย
เอาใต้ลาวานั่งกดหาแล้วไม่เข้าโอ้แย่ว่ะ
เออได้แต้มเว้ยได้สองแต้ม
เอ้ผู้ชายได้
ไม่พวกไม่ไม่พวกเราเอาใหม่ได้พวกเราเอาใหม่ได้
สองแต้มแล้วเว้ยสองแต้มแล้วเว้ย
ผู้ชายนำแล้วผู้ชายนำแล้ว
พอรู้ว่ามันอยู่ในลาวาแม่งรอบนี้ไม่มีลาวาแล้วแม่งกดหาลาวากันเต็มเลย
โอ้แล้วลาวาเพียบเราจะหายังไงวะ
ลาวามันต้องมีน้ำแอบอยู่แน่นอน
เฮ้ยใครอยู่ด้านล่างเลิฟอยู่ด้านล่างเฮ้ยเลิฟอยู่ด้านล่างเฮ้ยเลิฟจะปุ่มเลิฟจะปุ่มเฮ้ยเฮ้ย
ปุ่มหรือไม่
เราได้หนึ่งแต้มแล้วเราขึ้นไงอ่ะ
เฮ้ยแกสองแต้มด้วย
ไอ้เลิฟ
สามแต้มแล้ว
โอ้ย
น้ำน้ำน้ำ
เลิฟเลย
ผมแล้ว
เป็นไงกลุ่มลูกผู้ดี
เออดีมากดีมาก
โอ้เกินสามต่อหนึ่งไม่ เราจะแพ้ไม่ได้แล้วทุกคนพี่พูดเลยเราจะแพ้ไม่ได้
ไม่ไม่แล้วว่า
ไปเนี่ยโอ้
เฮ้ย
เดี๋ยวมาคิวหลบคิวหลบดิคิวถอยถอยถอยพี่ว่าอยู่ปุ่มอยู่นี่แน่
ไม่มีไม่มีผมลงไปแล้ว
ผมผมไม่ชัวร์ผมไม่ชัวร์สองร้อยอะผมกด
พี่ทำอะไรอ่ะพี่เฟี้ยวพี่พี่กดส่งสีทองไปพี่
บอกอะไรอ่ะ
พี่ทำอะไรอ่ะ
ไม่ทำอะไร
พี่ทำอะไรอ่ะ
ไม่ทำอะไรไม่ทำอะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยทุกคนครับทุกคนครับมามาที่หน้าประตูครับทุกคน
เฮ้ย
อีกแล้วเหรอ
หน้าประตูครับ
แล้วจะได้ไงอ่ะอยู่ตรงไหน
ข้างบนมันอยู่ข้างบนอ่ะมันมีตรงมุมตรงนู้นอ่ะ
ฮะ
โอ้โห
เฮ้ยไม่ใช่พี่ก็เจอปุ่มพี่ก็เจอปุ่มไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ครับ
ไม่ใช่
ซื้อมาเองครับ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่คนละปุ่มเลิฟเลิฟคนละปุ่มเลิฟคนละปุ่มเลิฟของพี่
กดราศีทองทองกันนะเมื่อกี้นั่นนะ
ลิงพูดหน้าหน้าหน้าความคิด
เห็นลิงตัวหนึ่งมันอยู่ข้างบนนะ
โดดมาหลายรอบไปจะกอง
อันจะกอง
ไปนานแล้ว
เฮ้ยไหนไหน
ตรงนี้ตรงนี้พี่เฟี้ยว
ไหนไหน
นั่นน่ะ
ไหน
เฮ้ยเจอปุ่มเจอปุ่มเจอปุ่มปุ่มจริงปุ่มจริงนี่ปุ่มจริงปุ่มจริงไม่ได้ปุ่มปลอมของแท้
เฮ้ย
สองสามสองสาม
เนียนเชียวเนียน
มองไปร้อยรอบไม่เห็นเลย
เออสองสามสองสาม
จะเห็น
ไปไปพวกเราไปปุ่มจริงปุ่มจริงไม่ได้ของปลอม
เนี่ยเพราะเราไปว่าเขาขายใหญ่ไง
เฮ้ยเจอปุ่มเจอปุ่ม
ขา
ฮะ
เพิ่งเพิ่งเพิ่งเสกมา
อะ
ไม่ใช่
เอ้ยเอ้ยเราไม่โกงดิเราต้อง
เราใส่ตา
เฮ้ยเดี๋ยวเด็กหลังห้องเสียชื่อนะ
เอออยากให้แพ้นะทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ย
เอางี้พวกเองมานี่ไอ้กลุ่มผู้ชายมานี่มานี่มานี่เออมามาทุกคนดิฮัลโหล
นะครับ
ผู้ชายไง
โตไอ้โตมาโตมาเร็ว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 เป๊กมามานี่มานี่
อะไร
ส่งเวลาให้ผู้หญิงไปหา
เข้ามาไม่เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ส่งเวลา
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเอ็งเก่งโง่ดิเดี๋ยวแกล้งโง่หน่อยเฮ้ย
เอาดิ
อะไรอ่ะ
อันนี้โง่ไป
พี่อยู่ในนี้มีอะไรปะ
เดินเกินไป
อ้าวเจอเหรอ
เจอแล้วเหรอ
ไม่เจอครับ
เอา
อะไรอ่ะพูดมาก
อ้าวแล้วที่ถือคืออะไรอ่ะ ปุ่มจริงเหรอ
ปุ่มไงพี่
ปุ่มจริงเหรอ
ใช่
อ้าวเจอตรงไหนตรงไหนตรงไหนเจอตรงไหน
ตาวาตาวาตาวา
ไม่เจอตรงไหนเอาพาไปดูก่อนพาไปดูก่อน
มุมไหนมุมไหนมุมกับ
เจอแล้วเห็นกล่องแล้ว
นอกนี้เลย
กล่องนี้แล้ว
ห้องนี้เหรอ
ไม่เจอปุ่มอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
ห้องนี้เหรอ
ผมมันเห็นกันได้ไงวะ
โอ้โห
ห้า
เฮ้ยห้าสองถูกแล้วห้าสอง
ห้าสองถูกแล้วห้าสอง
ห้าสอง
โอ้ผู้ชายได้ห้าเหรอ
บอกแล้วไม่ฟังกันเลย
โอ้ยเกิน
จะตาย
เตรียมตัวปะแป้งเลยพี่
ไม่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 มีพับแป้งไม่มีพับแป้ง
อันนี้ถ้าถ้าฝั่งผู้หญิงอ้อนอ้อนพวกผมมากับพวกผมยอมแพ้ให้เลย
ใช่เหรอ
เฮ้ยพี่บิ๊กไม่พี่บิ๊ก
เอาไม่เหรอไม่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามถามทุกคนก่อนไหม
อ๋อ
พี่ต้องรวมทีมก่อนพี่เราต้องคุย
ไม่ก็แบบให้พี่บิ๊กยอมแพ้คนเดียวไงพี่พิกไม่ต้องเล่นไงไม่ต้องหา
เออบิ๊กไม่ไม่ต้องเไม่ต้องไม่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 บิ๊กไม่เล่นมันก็ไม่ต่างคนอื่น
โอ้
เออนี่ก็แค่คนนี้เนี่ยพี่เพชรหาเจออ่ะโอ้
อ๋อก็ว่าก็ว่าอยู่
แล้วก็จัดคนนี้ออกไปไว้เสี้ยนหนามพี่อันเจอเปล่าไม่เจอ
อ่ะเฮ้ยเจอน่าจะเจอแหละมันรับอย่างนี้เจอไหมอันอันเจอแล้วเฮ้ยฝั่งผู้หญิงเจอแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยไม่ทำงานกันเลยไว้พวกผู้ชาย
โอ้สามห้าสามห้าแล้วทุกคนสามห้าเฮ้ยเราจะแพ้ไม่ได้
เฮ้ยทำไมทีมทีมเราไม่ทำงานเลยวะทีมเด็กหลัง
ไม่ไม่ถ้าถ้า
ทำแล้ว
ไม่ทำงานนะ
ทีมเด็กหลังห้องถ้าเราถ้าเราชนะหกนี่เราก็ชนะแล้วนะเราเหลือเด็กอันเดียวเอง
สามห้าสามห้า
หน่อยก็ได้นะ
ก็บอกไงว่าถ้าผู้หญิงถ้าผู้หญิงอ้อนอ่ะเดี๋ยวแบบยอมแพ้เลย
ไม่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 เอา
อ้าวเฮ้ยเราเป็นสุภาพบุรุษ
ไม่พี่
เราเป็นเด็กหลังห้อง
พี่ว่ามันต้องอยู่ลับๆว่ะ
แต่เราไม่เกเรนะ
ไม่ไม่เราเกเร
เอาคนบอกไม่เกเรอะไร
ไม่ไม่
คน
เกเร
สรุปคือผมลูกผู้ดีคนเดียวอ่ะ
ไม่ไม่เกเรครับไม่เกเรตัวไม่เกเรนะแต่ใจเกเร
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เอาสิ
ความหวั่นไหวในใจฉัน
พี่ว่ามันต้องมันต้องอยู่ในบนยานด้วยมันต้องต้องบูชาบูชาบูชาบู
บูเล
พี่บิ๊กพี่อันนี้มันลอยขึ้นได้อะ
เฮ้ย
ลอยแล้ว
พี่ผมลอยได้
ชึบเฮ้ยเจอกล่อง
โอ้ยใครดันเนี่ย
เฮ้ยเจอปุ่มแล้วเจอปุ่มแล้วเจอปุ่มแล้วบนนี้บนนี้บนนี้
อย่ายอมอย่ายอม
คนเนียนคนเนียนนี่นี่นี่เธอ
แย่งแย่งแย่ง
บนนั้นได้ยังไงวะ
ของจริงของจริงของจริง
เนี่ย
ซื้อเป้า
ปุ่มจริงไม่ได้ปุ่มไม่ได้ซื้อของจริงอันนี้ปุ่มจริง
ทำไมทำไมพวกเราถึงแบบไม่พยายามหากันหน่อย
พวกเราก็ชนะนะ
เท่าไหร่นะพี่ได้เท่าไหร่นะ
สาม
สี่ห้าสี่ห้าป่ะ
อ๋อ
สามห้า
สรุปสาม
อ๋อสี่ห้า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 เฮ้ยสี่ห้าอีกคะแนนเดียววิ่งอีกคะแนนเดียวตอนสุดท้ายแล้ว
คะแนนเดียว
ผู้ชายต้องชนะ
ผู้ชายซื้อปุ่มเลย
เจอ
อ๋อเจอคิวเจอเหรอ
เจอแล้วต้นไม้ต้นไม้
ไหนไหน
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เก๋เปล่าเก๋เปล่า
ไม่ไม่เก๋ไม่เก๋ของจริงของจริง
เออเก๋มาแล้วฮ่าแล้วฮ่าแล้ว
ไม่เก๋ไม่เก๋เพิ่งซื้อ
แย่งเลยแย่งเลย
ฮ่าแล้วคิวฮ่าแล้วไปไปว่างไปว่าง
เฮ้ยอันนี้เจอจริงอันนี้เจอจริง
โอเคมาที่สีเหลืองมาที่สีเหลืองสีเหลืองโอเคไปไปไปเฮ้ยฮ่าแล้วเออด่านที่สิบเอ็ด
ฮะมี
มันมีกี่ด่านนะ
กี่ด่าน
มันเป็นกี่ด่านวะ
แล้วมันมีกี่ด่านนะพี่
มีกี่ด่านเนี่ย
วัดกันไปเลยปุ่มเนี้ย
ได้เลย
ห้าสิบสองก็มี
อะไรคือปวดหัวคุณสอง
ตอนแรกคือสิบด่านปวดหัวละแม่งแม่งมีสิบสองด่าน
ขอระบาย
เฮ้ยเจอปุ่มแล้ว
เจอแล้วเหรอ
อยู่บนหลังคาจริงด้วย
โอ้ยเจอแล้วเย้สิบเอ็ดเรานำแล้วหกห้าแล้วหกห้าแล้ว
เฮ้ยทำไมเราไม่ตั้งใจกันเลยอะเด็ก
ตั้งใจแล้ว
ใจหน่อย
ห้าแล้วหกห้าแล้ว
แป๊บนึงนะเนี่ยปุ่มที่พี่เฟียวซื้อให้ก็ทิ้งก่อนรู้สึกมันกิกะมากเลย
อ๋อ
พี่เฟียวซื้อให้
ฮัลโหลซื้อให้คืออะไรอ่ะ
เด็กหลังห้องแล้วเมื่อเราชนะไม่ได้เราก็ใช้ถั่ว
ไม่ใช่ไม่ตลก
พี่ผมเจอผมเจอ
เจอแล้วเหรอคิวฮะ
กลัวจังอ่ะ
คนแก่สีขาว
อะไรเจอ
ตกว่ายน้ำอ่ะ
ทำไมปลาตายในน้ำอ่ะปลาจมน้ำเหรอ
ฮะปลาจม
ปลาจมน้ำ
ฮะ
ฮะ
แล้วปลา
ปลาจมน้
ปลาจมน้ำ
ปลาจม
ำเห็นปลามันตายในน้ำปลาจมน้ำ
ปลามันจมน้ำ
ขนาดแมวน้ำยังตายในน้ำได้เลย
เอาก็นี่มัน
จมน้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้ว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 
ไหนไหนไหน
ยงล่างยงล่างจริงของจริงของจริงไม่ได้ไม่ได้เก๊ของจริงของจริงไอโตไอโตวันดันไอโตวันดันไอโต
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ย
ไอโตวันดัน
เราพบเราพบเด็กหลังห้องที่แอบอยู่หน้าห้อง
เนี่ยเราเริ่มแล้วเราเริ่มแล้ว
เจอแล้วเท่าไหร่อะเท่าไหร่ละ
แต้มนะ
เข้าตรงไหน
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าเจ็ดห้า
เข้าตรงนี้เข้าตรงนี้
เจ็ดห้าโอ้ยจมน้ำเว้ยจมน้ำพี่จมน้ำ
บุ๋ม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 เดี๋ยวเพเดี๋ยวเพเลย
ถ้าเอ็งไม่อยากจมน้ำเอ็งมานี่
พี่เฟี้ยวไหนพี่เฟี้ยว
เอ็งตามพี่มา
อ่าจมน้ำพี่บิ๊กพี่บิ๊กเนี่ยอันนั้นกระเด็นเอาไปเลย
ครับไหน
นี่
เดี๋ยวอันอยู่ไหน
ต้องหาก่อนหาก่อนหาปุ่มก่อนหาปุ่มก่อน
บางทีคนเราก็เก่งนะ
ใช่
อะไร
พี่โชว์ผมหน่อยดิพี่หาไม่เจอสักรอบ
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิ
นั่นเดี๋ยว
โดน
พี่ต้องโชว์หน่อยพี่
มันโดนมันโดนกันนะ
เออเออขอโทษขอโทษ
เดี๋ยวไปเหรอ
เอ้ยน้องเลิฟน้องเลิฟ
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ขอร้องเลยพี่ขอร้อง
ทำอะไรครับ
ไม่ไม่ฟังพี่นะทุกคนพี่ขอร้องเลยรีบหาปุ่มด่านนี้ให้มันเสร็จเถอะพี่ไม่ไหวแล้วพี่เริ่มร้อนแล้ว
เอออันนี้เรื่องจริงเลยผมก็ไม่รู้
ผมว่าก็รีบหาปุ่มนะมันไม่กล้าแล้วอย่างเงี้ยต้องหาปุ่มนะ
เฮ้ย
นะ
มันต้องเปิดมันต้องเปิด
เขารู้แล้วเขารู้แล้วเราจะมาหาก่อน
อ่ะเจอได้ไงใครเจอใครเจออ่ะ
ผมเองครับ
บิ๊กเจอไหนอ่ะไหนอยู่ไหนผมอยู่ไหนโอ้โห
ใครเป็นคนสร้างแบบสรรหาทำ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ป้าป้าเท่าไหร่อะผู้หญิงผู้ชายเท่าไหร่อะห้าห้าเท่าไหร่อะ
หก
ห้าเจ็ด
เจ็ดครับหกเจ็ด
ไปหกเจ็ดได้เท่าไหร่ครับทุกคน
ใครหกอ่ะ
เลิฟเลิฟ
ว่าไง
เลิฟมานี่หน่อย
เดี๋ยวทำไมปุ่มอ๋ออันนั้นอันนั้นเก่า
เฮ้ยมันได้ไงอ่ะเฮ้ยมีปีกได้ไงอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นความลับของผมกับตัน
โอ้อย่างนี้นี่เอง
ฮะเจอปุ่มเหรอ
เฮ้ยเราจะพูดทำไมล่ะมาเต็มเลย
เอ้า
ไม่เจอตรงไหนเจอตรงไหนมามาบอกมาบอกก่อนมาบอกก่อน
อยู่ข้างบนมันขึ้นไม่ได้
อ๋อข้างบนข้างบนมันขึ้นไม่ได้เหรอ
ใช่มันต้องมีใครไม่รู้ไปเหยียบเหยียบเหยียบหมดแล้ว
ไหนตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ก็ก็ข้างบนตรงกล่องไงตรงทางขึ้นน่ะกล่องตรงทางขึ้นเนี่ย
ใช่เหรอมีเหรอ
มีกล่องข้างล่างเลย
ใช่เอ็งเอ็งไปเจอปุ่มเหรอ
ก็ผมก็ก็ที่โมบอกว่าโมขึ้นไม่ได้ตอนนั้นผมไปเจอแล้ว
อ๋อเจอปุ่มแล้วใช่ไหม
แล้วเองเงียบแล้วเราจะแก้แต้มไหมนี่เขาเลือก
ได้เจ็ดเจ็ดไง
พี่จะมาถ่วงเวลาทำไมอยู่มาเสียเวลาด้านอื่นอ่ะ
เจ็ดเจ็ดโอเค
เร็วเร็วเร็วเจ็ดแล้วโอเคโอเค
เท่าไหร่ครับ
อ้าวเจอปุ่มแล้ว
อ้าว
ซื้อซื้อแน่นอน
อ้าว
ซื้อไปเนี่ย
ไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อในในกล่องนี้เนี่ยเจอในในห้าตรงอันเนี้ย
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึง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 แป๊บแป๊บนะคือพี่พี่ดูในมือผมนะ
เออ
ผมผมมีกระดาษด้วยแล้วมันบอกว่ารหัสหนึ่งสองหนึ่งห้าผมก็นั่งเขียนตั้งนานผมหาไม่เจอสักทีพี่เปิดเจอได้ไงอ่ะ
น่ะพี่กดพี่เปิดได้เลย
ผมยังใส่รหัสอยู่เลยเนี่ย
มันต้องใส่รหัสนะ
พี่เป็นเจ้าของแมปปะเนี่ยเลยเปิดได้
เออดูดิพวกผมต้องได้เนี่ยผมมีรหัสเนี่ยเอามาเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอางี้เอางี้พี่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเอาไปพี่ให้ละกัน
แบ่งกันคนละครึ่ง
มีรหัสเหมือนกันมีรหัสเหมือนกัน
เอออันก็มีรหัสเห็นไหมมีรหัสทั้งคู่
แต่อันไม่ใส่รหัสอ่ะแค่กล่องฟรี
เอางี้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 เอาเอาเอางี้พี่ให้ละกันโอเคไหม
โมคะ
ไม่ไม่
โอเค
รหัสอะไรอ่ะ
อ่าบิ๊กเอาไป
หนึ่งสามหกสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้บิ๊ก
ไป
ของพี่หนึ่งสองหนึ่งห้า
ได้เท่ากันเหมือนเดิมไป
ไปบางไปบาง
ดูด่านสุดท้าย
ได้เท่ากันไปเจ็ดเจ็ดเท่ากันเอางี้เจ็ดเจ็ดเท่ากัน
ไม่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 ตอนนี้จะเจ็ดแล้วไม่จะเจ็ดแล้วแปดเจ็ดแล้วแปดเจ็ดแล้ว
ไม่ก็เจ็ดเจ็ดเท่ากันไง
สุดท้ายแล้วอ่ะด่านเนี้ย
ก็นี่ไง
สุดท้ายแล้วอ้าวแล้วก็เท่ากันอ้าว
อ้าว
โอเคใครชนะกันแน่กันก็เสมอแล้วกันโอเค
โอ้อะไร
โอเคมาด่านปี งั้นถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สำหรับนี้พี่บิ๊กพี่วิวพี่เฟี้ยวแล้วก็พี่โมก็ขอตัวลาไปก่อนพี่คิวก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
บาย